ผลงานโดดเด่นกับทีมชาติมาเลเซียนะครับโดดเด่นมาตั้งแต่ชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับ แทนที่ของอานนท์อมรศักดิ์นะครับซาฟาวี
ให้บอลมาเอาครับซาฟาวียิงลูกนี้ไปติดบล็อก
ยิงจากหน้ากรอบเขตโทษเลยครับ
ลากมาลากมาแล้วหยอดมาลูกนี้ไม่ผ่านแนวรับกฤษไม่ผ่านสิทธิโชคให้มาและลูกนี้หยอดเข้าไปตรงกลางได้เลยให้มาซาฟาวี ซาฟาวีเลือกออกบอลมาทางด้านซ้ายจิรวัตรแต่งด้วยแต่งหนึ่งจังหวะแล้วเปิดติดอีกแล้วอ้าวแล้วลูกนี้มาเข้าทางเอาครับจังหวะนี้ลาซิสลาซิสหลบมาได้แล้วก็ลูกนี้เปิดเลียดเข้ามาโอ้โหจังหวะชาร์จลูกนี้
ได้บอลจากริมเส้นแล้วไหลหาพื้นที่ได้ดีครับก่อนจ่ายมากะจะให้กับบุสซ่าเลยครับสกิดเปลี่ยนทางตรงนี้ แต่ก็ต้องชมเลยครับแต่โดดเด่นเลยนะครับซาฟาวี
ตัวไม่ได้ฟาวล์ ซาฟาวีมงมา แดเลล้มลงไปผู้ตัดสินก็ไม่ว่าอะไรแดเลลุกขึ้นมาเล่นได้แล้วหยอดลูกหนีมาก็ไม่ถึงซาฟาวี บอลขึ้นมาทางขวาอ่าครับราชบุรีอ้าวลูกนี้ยังเอาตัวรอดไว้ได้นะครับราชบุรี อ่าครับมาใหม่จักรพันธ์ ไหลขึ้นหน้ามาก็โดนดัก
หายไปจากเกมพอสมควรกันนะครับ โดนเหลืองด้วยครับซาฟาวีราซิด
ผ่านครึ่งทาง จักรพันธ์หยอดดงโดมาเจนเซ่นมงมาต้องปัดทิ้งออกไปก่อนและยังไม่พ้นอันตรายยิงอีกทีหนึ่งเอาครับไล่ตีเสมอมาซาฟาวีราซิดทำให้กับทางราชบุรีตีตื้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสอง
เปิดขึ้นมานะครับราฟาเอลเจนเซ่นมง เจียวัฒน์เนี่ยต้องปัดออกไปก่อนแล้วเป็นซาฟาวีนะครับที่บอลตกลงนั้นพอดีครับยิงเข้าไป สอง แต่เช็คก่อนครับ
จะไม่ถึงขนาดรอดตายแต่ว่ารอดนี่ไม่เหนื่อยเลย
ครับ ครับรอดที่ต้องไม่ต้อง
ไม่งั้นนี่เหนื่อย
บอลต่อเนื่องเลยครับปวี ฝากซ้ายไปซาฟาวี แต่ฝากบอลยาวขึ้นมาครับ อานนท์กระชากมาเลยครับอานนท์เปิดเข้ากรอบเขตโทษต้องสกัดก่อนเลยครับรักพงศ์ครับเป็นอีกหนึ่งจังหวะที่เขาสกัดออกหลังไปครับ
กำลังจะโดนซาฟีราชิตนะครับเข้าแย่งจากทางด้านหลังครับพง
ราชบุรีตัดมาได้ซาฟาวีให้มาแล้วทำช่องนี้ขึ้นมาครับซาฟาวีซาฟาวีเปิดเลียด ติดปลายเท้าของผู้เล่นหนองบัวพิชยะ ที่ยังไม่ได้จบสกอร์วันนี้เลยเนี่ยคือแดนเลนะครับ มาเฉลิมให้คืนหลังกลับมาก่อนครับแล้วโดนโดนลูกนี้แยกไปแล้วครับเดเลให้กับซาฟาวี มุซ่าให้มายังได้เดเลยิงติดบล็อก เข้ามาใหม่ครับซาฟาวีซาฟาวีเปิดเข้ามาดูดบอลลงได้แม่โดน บอลยังไปเข้าทางครับ ฝากต่อมามุซ่าหลอกแล้วเปิดไปไกลเป็นผิดช่องเลยครับแพ้ขอนแก่นยูไนเต็ดศูนย์ต่อสองครับราชบุรี ลุยขึ้นมาครับ ซาฟาวีสวปไปอยู่ฝั่งขวาคราวนี้เปิด เปิดขึ้นไป เปิดขึ้นไปแล้วให้มาสิทธิโชค ค่อนข้างสวยครับ ให้ตรงกลางเดเลเดเลให้เข้ามามุซ่ายิง <laughs> เบาเกินไปครับยะ ให้มาที่อภิสิทธิ์ โดนสกัดออกไป แล้วก็กลายเป็นบอลของราชบุรีอภิสิทธิ์พยายามจะ ซาฟาวี มุซ่าซิดิเบ้ ล่าสุดนี้แพ้ขอนแก่นนะครับศูนย์ประตูต่อสอง
ครับ
ไปต่อครับฝั่งของราชบุรี เปิดของซาฟาวีราซิสนะครับเปิดขึ้นไปแล้วโหม่งลูกนี้เรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับ ราชบุรีออกนำครับแต่ว่าไม่ได้ครับโอ้โหพักจุนฮองครับ
ครับจังหวะภาพช้าเปิดเข้าไปของซาฟาวีราชิต
ไอ้สีโชคปั๊มมาเราไม่ฟาวนะครับบอลของซาฟาวีซาฟาวีแหวกจังหวะนี้
โดนงัดหงายท้องเลยนะครับ จังหวะเข้าของ ซาฟาวิซาฟาวีราชิตได้พลิ้วไปไกลกว่านี้ครับ
ให้คืนกลับมาเราจะเปิดขึ้นไปผมชัยเปิดมาซาฟาวีโอ้โหชนเสาครับจบแล้วทดสองนาที เกือบจะได้ขึ้นนำเลยเลยครับ มาอีกทีครับซาฟาวี ยังได้ต่อครับราชบุรี มาให้กับซาฟาวี ซาฟาวีไหลให้มูซ่ามาที่ซาฟาวีอีกทีหนึ่งครับ ซาฟาวี เปิดเข้าไปต่อครับ เก็บได้ครับซาฟาวี แม่บอลยังคลุกคลิกกันอยู่สุดท้ายหนองบัวแย่งไปได้โดยซีเกตครับ ซีเกตให้เข้ามาจิรพันธ์จิรพันธ์ถึงก่อนจิรพันธ์โอ้โหปฐมชัย ซาฟาวี นี่ขยับมาซ้ายครั้งนะครับซาฟาวีให้กับดาเลครับ กระชากขึ้นไปต่อมาครับซาฟาวี ซาฟาวีให้มาโดนรุมหลายทางเหลือเกินซาฟาวีโดนเกี่ยว เปลี่ยนฝั่งมาที่ซาฟาวีบ้างครับ ซาฟาวี ซาฟาวีเปิดไปดาเลบอลถึงด้วยนะครับดาเลดาเลไหลคืนแล้วยิงลูกนี้มันเบาไปนิดจิรพันธ์ อ้าวแต่ก็ไหลไม่ดีเหมือนกันซาฟาวีให้มามุสครับปวี ซาฟาวีซาฟาวีโยนเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วเอ็นยูซี่โอ้โห
ครับจังหวะครอสของซาฟาวีราซิสนะครับเข้าหัวของเอดิวยาซี่แล้วนะครับ จะไปโดนใต้บอลนะครับ เดเลบอกว่าให้ครอสโด่งเข้ามานะครับว่า
ให้สิทธิโชคครับสิทธิโชค ออกขวาตัวสปีดขึ้นมาอย่างซาฟาวี ซาฟาวี เลือกให้สิทธิโชคครับ คือถ้าวัดกันแล้วนะครับก็ถือว่า ราชบุรีเองก็ยังต้องทำผลงานเพื่อที่เกาะกลุ่ม เปิดบอลเข้ามาครับไม่ถึงผู้เล่นราชบุรีครั้งหนึ่ง บอลตกยังต้องพยายามตามเก็บต่อ ให้คืนกลับมาจักรพันธ์จะวัง ซาฟาวี ฟาวีโดนแซะ แล้วโดนสวนกลับแล้วครับ อิสลามบาตรัน ขึ้นมาแต่ก็ยังมาคนเดียวนะครับ ยังมาคนเดียวก็ต้องเจอ โดนเหลืองไปครับโยนมา ซาฟาวีซาฟาวีว่างเลือกเปิดโค้งคราวนี้โค้งออกไปเลยครับไม่มีอะไร
จะ